เมื่อกี้นะครับผมก็ได้สั่งตัวนี้ไปนะครับ นี่ตัวนี้น่ารักน่ารักนะครับนะ อุดหนุนน้องเขานะครับ อุดหนุนคุณครูเขานะครับ เป็นเจ้าหญิงนะครับ ข้างในนะครับ นี่นะครับ สมุนไพรการพลูนะครับผมสามารถที่จะเอาออกมาเปลี่ยนได้นะครับเอาเคสไว้ใส่ ยาเอาเคสไว้ใส่อันอื่นได้นะครับ นี่นะ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ การทำเคสยาดมนะครับ นี่นะครับเคสยาดมแบบลายน่ารักน่ารักนะครับ นี่นะครับ มีหลายๆแบบเลยนะครับผมทั้งโดเรมอนคิตตี้นะครับ นะข้างในนะครับก็จะเป็น ยาเป็นยาดมสมุนไพรนะครับ ส่วนข้างนอกเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยน สมุนไพรยาดมได้นะครับ ส่วนเคสเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับอันอื่นได้ถ้าหมดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับวิธีการทำนะครับวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากครูเมย์นะครับ แล้วก็ครูปอนะครับ ในการสาธิตการทำนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับ นี่เรามาดูนะครับ ยาดมก่อนวันนี้นะครับผมนี่เป็นเคสยาดมนะครับว่า มีรูปอะไรบ้างนะครับผม นะครับมี ภาพน่ารักน่ารักนะครับ เหมาะสำหรับซื้อไปฝากนะครับ เป็นของฝากของขวัญกันนะครับผม ดูได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีสาธิต การทำนะครับว่ามีวิธีการทำแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ นะ สนใจนะครับเดี๋ยวจะฝากเบอร์นะครับไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับผมสามารถที่จะโทรมาติดต่อนะครับสอบถามราคาสอบถาม วิธีการสั่งซื้อกันได้นะครับ ยาดมสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าเราใช้ยาดมยี่ห้ออะไรนะครับผม นี่ครับดูที่ครับ ยาดมหงส์ไทยนะครับผม อันนี้ หอมดมชื่นใจนะครับเมื่อกี้ลองมาแล้วครับผม นะครับเราก็สร้างเป็นเคสยาดมเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เวลาจะใช้ก็เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝานะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสมุนไพรได้นะครับผม นี่นะครับมี นะครับ คุณครูนะครับน้องๆคุณครูสองคนนะครับกำลังทำอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการทำยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับ นะครับคุณครูปอนะครับแล้วก็คุณครูเมย์นะครับเดี๋ยวมาดูครับว่า วิธีการทำนะครับเคสยาดมสมุนไพรเราจะทำกันยังไงบ้างครับผม อันที่หนึ่งเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับผม
เราก็มีอุปกรณ์นะคะ แนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิปครีมนะคะ วิปครีมปลอมนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ
มีหลายสีนะครับผมครับอะไรต่อครับ
ค่ะแล้วก็จะมีในหลอดนะคะ ก็จะมีหัวบีบนะคะ ซึ่งมีหลายขนาด จะเป็นเล็กกลางใหญ่นะคะ แล้วก็มีหลายแบบนะคะ จะเป็นแบบหัวแบน หัวลายดอกนะคะ แล้วส่วนต่อไปก็คือจะเป็นของตกแต่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรซินตุ๊กตานะคะ อยู่ตามแบบที่เราเลือกนะคะ แล้วก็จะเป็นไข่มุกติดตกแต่งนะคะ ตามขวดนะคะ อยู่ที่เราจะออกแบบว่าจะติดอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นพวกดอกไม้นะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ อุปกรณ์แต่งเรานะคะ สามารถสั่งได้หรือบอกได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้คืออันที่สำเร็จมาแล้วนะคะ เราก็จะติดตุ๊กตาด้านบนนะคะ บีบวิปครีมโฟมนะคะ ติดตุ๊กตาแล้วก็ตกแต่งด้วยไข่มุกดอกไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ราคาไม่แพงนะคะ
สอบถามราคาได้ไหมครับ
ขายราคาเป็นกันเอง
หรือว่า
ติดต่อสอบถามได้นะคะ ราคานะคะ ตามที่คุณครูเอกชัยปักหมุดไว้นะคะ
ครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับว่าใครอยากจะไปซื้อเป็นของฝากของขวัญนะครับสามารถที่จะติดต่อนะครับทางโทรศัพท์ด้านล่างเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับวิธีการทำนะครับว่าเราจะทำยังไงก่อนนะครับผม เริ่มต้นครับ
ค่ะ แล้วก็จะใช้วิปครีมนะคะ ค่อยๆบีบลงไปให้มันเป็นลวดลายเหมือนที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะลงสีดำนะคะ เพราะเดี๋ยวจะทำตกแต่งเกี่ยวกับกระเป๋านะคะ เป็นแบบแนวของผู้หญิง ผู้หญิงน่ารักนะคะ ก็ค่อยๆบีบลงไปนะคะ ให้มันเต็มไปเรื่อยๆ
เราใช้เวลา นานไหมครับในหนึ่งขวดนะครับ
ต่อ 1ขวดก็ประมาณไม่เกิน20นาทีนะคะ อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเต็มรอบนึง แล้วก็เราจะใช้สีอะไรอีกก็อยู่ที่การออกแบบนะคะ หรือว่าตามที่ลูกค้าสั่งมานะคะ ว่าต้องการโทนสีอะไร ติดตุ๊กตาอะไรนะคะ
คนที่สนใจนะครับลูกค้าสนใจสามารถที่จะสั่งไลน์มาได้นะครับนะถ้าทำได้เราก็ทำให้นะครับถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนนะ <laughs> แต่ว่าส่วนมากก็น่าจะทำได้นะครับ นะครับเดี๋ยวก็นะครับสามารถที่จะสอบถามมาได้นะครับนะ นะครับเดี๋ยวเรานะครับดูไปเรื่อยๆนะครับว่า
อันนี้ครบหนึ่งรอบนะคะ
ครับ วิธีการทำนะครับวันนี้ก็พามาดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับเมื่อกี้นะครับคุณครูปอก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็ กำลังนะครับทำรูปตามที่ออกแบบไว้นะครับผม ไม่ทราบว่าทำรูปอะไรครับตอนนี้ครับผม
จะเป็นเจ้าหญิงอะค่ะแล้วก็มีเป็นเซ็ตกระเป๋านะคะ
เป็น
กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะตามแนวชอบของผู้หญิงนะคะผู้หญิง
นะครับ
แต่งตัวสักหน่อยนะคะมีรสนิยม แต่จะเป็นแนวการ์ตูนก็ได้ค่ะเด็กๆจะชอบแนวการ์ตูนวัยใสๆนะคะ
ครับ เนี่ยคุณครูแตนลองมาเปิดแล้วก็ดมสักขวดดูนะครับทดลองดูดีว่าหอมชื่นใจไหม เดี๋ยวนะครับจะให้คุณครูแทนโอ้ไม่ใช่
เปิดไม่ออกครับ อ๋อ
เปิดออกนะคะเราติดอย่างแข็งแรงนะคะ
โอเคครับ เปิดฝานะครับ นะครับ
อันนี้จะเป็นรูปคิตตี้นะครับ
โรกิตี้น่ารักน่ารักนะครับผม
ไม่ได้กลิ่นครับ
ไม่ใช่ครับนั่น
อ๋อ อ๋อหอมครับ
นะครับนี่เคสนี้นะครับ
ชื่นใจสวยมากครับ
เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับเราข้างในนี่ออกนะครับผม ข้างในก็เรียกว่าสมุนไพรการพลูนะครับตรงนี้สามารถที่จะเอาออกแล้วก็เปลี่ยนสมุนไพรได้นะครับแล้วก็นำสมุนไพรมาใส่เปลี่ยนได้นะครับตรงนี้นะ เอาเคสไว้คงเดิมนะครับผม
ทุกขวดจะใช้ยาดมใหม่หมดเลย
สวยงามมากครับ
นะครับคุ้มค่านะครับเมื่อกี้ผมก็จัดการซื้อไปแล้วนะ <laughs> ซื้ออุดหนุนน้องๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับที่เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็สั่งจองไว้แล้วนะครับแต่ว่าเอานำไม้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจแบบไหนนะครับสามารถที่จะ ติดต่อมานะครับทางเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับผม ครับ อย่างนั้น คุณครูปอและคุณครูเมย์ก็กำลังทำอยู่ขอบคุณเมย์ทำอะไรครับขอบคุณเมย์
อันนี้จะเป็นลายหัวใจนะคะ เป็นลายหัวใจจะต่างกับลายของครูปอนะ
ลายหัวใจ นี่เป็นลายหัวใจนะครับของครูเมย์นะครับ เราใช้วิปครีมนะครับมาทาลงไปนะตรงนั้นนะ ครูปอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมานะครับดูงานที่เสร็จแล้วนะครับว่างานจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้คุณครูปอและคุณครูเมย์นะครับทำสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
ถ่ายแล้วบอกด้วยยังจะพูดเลย
ตัวนี้นะครับครูเมย์ก็ใช้เวลาไปประมาณ10 นาทีนะครับตัวนี้เขาเป็นรูป
ตอนนี้ได้ติดเรซินแล้วนะคะ เรซินเจ้าหญิง
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเป็นเรซินเจ้าหญิงนะครับ
ต่อไปก็จะตกแต่งด้วยพวกลูกปัดต่างๆนะคะ
เป็นงานฝีมือนะครับ ฉะนั้นนะครับ ซื้อไปก็ราคาก็ไม่แพงนะครับผม นี่ตกแต่งแล้วใช่ไหมครับ เป็นตกแต่งนะครับ
เมื่อตกแต่งเสร็จเราก็จะแยกทำส่วนหัวอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เพื่อรอให้ ส่วนตัวยาดมเนี่ยแห้งนะคะ
นี่อันนี้ของคุณครูปอนะครับกำลังแต่งในส่วนของส่วนหัวอยู่นะครับ ส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าส่วนตัวอยู่ตรงนี้นะครับนี่ คุณครูครับเดี๋ยวคุณครูปอช่วยโชว์หน่อย นี่ครับส่วนตัวนะครับที่เป็นขวดยาดมนะครับ นะครับเป็น เจ้าหญิงนะครับ
สวยมากนะครับเล็บ
สวยครับสวยครับ เล็บสวย <laughs> นะครับ เคสยาดมนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนยาดมได้นะครับ ซื้อครั้งเดียวนะครับสามารถ เปลี่ยนยาดมได้นะครับแล้วก็ เคสนี้นะครับก็มีความทนทานนะครับ นะพอแห้งแล้วก็จะมีความทนมากนะครับ ครับ เดี๋ยวนะครับเรารอสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะมาดูส่วนหัวกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะครับ ลายเสร็จแล้วน่ารักน่ารักนะครับ โดเรมอนโดเรมอน กลัวว่านะครับถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยส่วนเคสยาดมเนี่ยนะครับน่าจะได้ลูกนะครับแล้วก็ส่วนในเนี่ยน่าจะได้ผู้ปกครองนะครับน่าจะได้ น่าจะต้องแยกกันนะครับ เพราะว่าเด็กๆนี่ชอบมากนะครับสีสันสวยงาม แต่ข้างในเป็นยาดมนะครับ สามารถที่จะ สั่งนะครับแล้วก็ ดูลายไว้ได้เลยนะครับว่าจะสั่งต้องการแบบรูปแบบไหนนะครับเพราะว่า คุณครูก็สามารถที่จะ ทำตามแบบนะครับที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับรอเวลาแป๊บเดียวนะครับมาดูนะครับส่วนหัวนะครับ ขวดเล็กๆนะครับนี่ขวดเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับกิตตี้ เปิดดูสิครับข้างใน นะครับผมนี่ นะครับ ยาดม สมุนไพรนะครับทำจากกานพลูนะครับ อ๋อพอคือถ้าเสร็จแล้วนี่เราต้องเคลือบอะไรนะครับเคลือบน้ำยาอะไรนะครับ
น้ำยาเคลือบเงา
น้ำยาค่ะเราต้องตากให้แห้งก่อน
อ๋อเราตากประมาณ2-3 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้มันแห้งสนิทนะครับแล้วก็เรามาเคลือบเงานะครับ
เคลือบเสร็จก็ตากต่ออีกประมาณวันถึง2 วันนะคะถึงจะสามารถ
เอาไปใช้ได้นะครับอ๋อ นะครับ เมื่อกี้นะครับผมก็ได้สั่งตัวนี้ไปนะครับนี่ตัวนี้น่ารักน่ารักนะครับนะ
เจ้าหญิง
อุดหนุนน้องเขานะครับอุดหนุนคุณครูเขานะครับ เป็นเจ้าหญิงนะครับ ข้างในนะครับ นี่นะครับ สมุนไพรการบลูนะครับผมสามารถที่จะเอาออกมาเปลี่ยนได้นะครับเอาเคสไว้ใส่ ยาเอาเคสไว้ใส่อันอื่นได้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวของคุณครูปอนะครับก็ทำเสร็จแล้วนะครับที่ส่วนหัวก็จะใส่รูปเจ้าหญิงนี้นะครับ นี่เจ้าหญิงอะไรครับตัวเนี้ย นี่นะครับเป็นรูปเจ้าหญิงนี้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ รูปเจ้าหญิงนะครับ ลงที่หัวของยาดมนะครับผมเรียกเคสยาดมนะครับ ของคุณครูเมย์เดี๋ยวใช้ หัวตัวไหนใส่ครับ
น่าจะเป็นเจ้าหญิงเหมือนกัน
เป็นเจ้าหญิงนะครับ
วันนี้เรามาในธีมเจ้าหญิงค่ะ
น่ารักน่ารักนะครับนี้นะ
อันนี้ก็จะวางเรซินนะคะเป็นตัวตุ๊กตาตัวใหญ่นะคะบนฝานี้เลยนะคะ ก็จะวางลงไปก็กดให้มันแข็งแรงนะคะ
นะครับเป็นรูปร่างแล้วครับผมเจ้าหญิงอยู่บนฝาเคสแล้วนะครับ
แล้วเราก็สามารถตกแต่งบนฝาได้อีกนะคะเราจะติดอะไรนะคะก็จะใช้ ที่คีบอันนี้นะคะคีบขึ้นมาเลยเราอยากติดอะไรบ้างนะคะที่มันเหมาะกับการเป็นเจ้าหญิงของเขานะคะก็ดู นี่โบนได้ อยากได้มีโบแดง โบไม่รัก โบร้อยจุดนะ โบสีเหลือง สีแดงไม่สีเหลือง ไม่ได้ ไม่มอง
ตอนนี้นะครับคุณครูโบและคุณครูเมลกำลังนะครับตกแต่งในส่วนของ หัวยาดมนะครับที่เคสที่ฝายาดมอยู่นะครับผม ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างสวยแล้วนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อนะครับทางช่องทางนะครับที่ผมได้ ลงเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับผม สามารถที่จะทักมาได้เลยนะครับ ว่าจะเอา รูปแบบไหนนะครับรูปลายอะไรนะครับนะ ตอนนี้ส่วนหัวนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำมา ประกอบกันนะครับ แต่การที่จะประกอบได้น่าจะต้องเอาไปตากแดดก่อนใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องเอาส่วนของ ขวดนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยนะครับเอาไปตากแดดให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็นำมารวมกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียทรงนะครับ หลังจากที่นะครับเราได้ ในส่วนของเคสส่วนตัวและส่วนหัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปตากแดดไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ให้แห้งนะครับ แล้วเราก็นำมานะครับลองประกอบติดกันนะครับ ระหว่างหัวและส่วนตัวนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ ตัวน้ำยานะครับเคลือบเงานะครับ แล้วก็นำไปตากแดดอีกประมาณสัก วันนะครับนะเพื่อให้มันแห้งดีนะครับผม แล้วก็เคสยาดมก็จะอยู่แบบ คงทนเนี่ยนะครับผมอยู่ใช้ได้นานนะครับ ซึ่งเรา ซื้อไปแล้วก็นะครับใช้ได้คุ้มค่านะครับผม นะ เมื่อเราใช้ไปแล้วนะครับ ถ้ายาดมหมดนะครับ เราก็เปลี่ยนเฉพาะในส่วนของ ยาดมสมุนไพรนะครับเคสของยาดมก็ยังใช้ได้ต่อไปนะครับผม หากว่าสนใจนะครับ ยาดมที่ ออกแบบไม่เหมือนใครนะครับ เวลาเราออกไป ในงานต่างๆนะครับ ยาดมแบบแปลกใหม่นะครับเป็นจุดสนใจของผู้ที่พบเห็นนะครับ เราก็ ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับยาดมแต่ว่ามีสีสันที่สวยงามนะครับ มีลูกเล่นที่ ดูแล้วนะครับน่ารักน่ารักนะครับนี่นะครับผม เดี๋ยวจะซื้อไปเป็นของฝากของขวัญนนะครับ เหมาะนะครับผม ติดต่อมาได้นะครับหรือว่าสั่งซื้อทางช่องทางนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรศัพท์ของคุณครูปอและคุณครูเมย์ไว้นะครับเดี๋ยวลองมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ตอนนี้คุณครูเมย์และคุณครูปอก็ได้นะครับตกแต่งในส่วนของ ที่ลำตัวที่ขวดนะครับผม เป็นงานฝีมือนะครับ ถ้าว่ามีใครติดต่อไปเป็นวิทยากรเนี่ยสามารถไปได้ไหมครับ
ไปได้นะคะ
ไปได้นะครับนะติดต่อ นะครับสามารถที่จะติดต่อนะครับไปเป็นวิทยากรนะครับสาธิตการทำเคสยาดมได้นะครับผม
มันสามารถสร้างรายได้ได้นะคะเป็นรายได้เสริม
ครับ
อืม
โอเคแล้วนะครับนี่ นะครับเป็นส่วนนะครับ อันนี้นะครับส่วนตัวนะครับ เคสเจ้าหญิงส่วนตัวนะครับแล้วก็ที่ส่วนหัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับของคุณมีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปตากแดดให้แห้งนะครับแล้วก็เอามารวมกันนะครับ ของคุณครูปอนะครับก็จะเป็นนะครับนี่นะครับคุณครูปอขอโชว์หน่อยสิครับอันนี้นะครับนี่อันนี้ หัวแล้วก็ส่วนของตัวนะครับผม นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปตากแดดก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับตากแดดแล้วนะครับเดี๋ยวก็ นำไป
เอามาเคลือบนะคะ
ทาน้ำยาเคลือบนะครับผมตากแดดไว้ประมาณ2-3 ชั่วโมงนะครับเอามาเคลือบน้ำยา แล้วก็ตากไว้อีกวันหนึ่งนะครับก็จะ นำไปใช้ได้นะครับโอเคนะครับของคุณครูเมย์ก่อนช่วยหน่อยครับนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณครูเมย์นะครับโอเคครับ
ติดเรื่อง
เดี๋ยวรอคุณครูปอหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวคุณครูปอก็ช่วยผลงานหน่อยครับนี่นะครับเรามาดูผลงานของครูปอกันนะครับนี่ครับ นี่ครับผลงานของครูปอนะครับส่วนหัวและส่วนตัวนะครับเดี๋ยวคุณครูปอก็จะพาไปตากแดดนะครับผมขอบคุณครูปอมากครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หากว่าสนใจนะครับ เคสยาดมสวยๆแบบนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามมาจากช่องทางที่ผมให้ เบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ